ดูแล้วดูแล้ว
ยังครับพอดูเบ็ดบ่ครับ สะโดบ่
กับดักทันนี่แหละครับผม ดูนี่
โอ้เอาเลยบ่ครับมือนี่
เอาแล้วครับมือนี่
โอ้คลิปก้อนน่ะนกโอ้ยนกน้อยขึ้นง่อยขี่
แต่ว่าอันนี้ว่ามันเขียดจิกน้อยครับมันง้อยอยู่หันไหม เขียดจิกมันง้อยอยู่หันแต่ว่าดูนนี่
โดนนะครับงวดนี่
ใหญ่
ใหญ่นะครับเนาะ
หน่วยเป็นลูก
<laughs> เอาโลกเขาแล้วต้องหาจันไปทางหุ่นนะเขานี่ เป็นโลกว่า
แม่นครับ
เพราะต้องหาจันนะครับเดี๋ยวไปหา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  เอาคืนผุนแล้วครับ
เอาเบ็ดไปเอาเบ็ด
โอ้ยตีสะดวกกับบอกการครับผม มันโบแลนมาจีบเลยเขาจะปู มาปูมองนี่เทียนครับผมโอ้โอ้นี่ครับหางครับ โอ้ยนี่หางมัน โอ้ยมันลึกตึง ปอดเหลืองตึงพึ่งลูกครับผมโอ้ยมันเข่าสองตัวพ่อ
บัวตัวเดียวครับลูกยักษ์
โอ้ปลาดุกยากครับว้ายปลาดุกใหญ่ ปลาลุงตึง
โอ้ย ปลาดุกยักษ์ครับตัวนี้
โอ้ครับลึกเลี่ยนี่นะ